สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยน มอเตอร์ปัดน้ำฝนอเวนซ่า มอเตอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้คือตัวเดิมที่ ถอดออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็คงจะหมดอายุการใช้งาน ตามกาลเวลามันนะครับ ตัวนี้มียี่ห้อหน่อย ส่วนตัวที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่ เป็นกล่องอย่างนี้นะครับ ไม่มียี่ห้อก็จะลองดูว่า มันจะใช้ได้เหมือน ตัวเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะแกะมาดู นะครับ เป็นตัวจะมาใส่ ปัดน้ำฝน ด้านหน้าของ โตโยต้า อเวนซ่า นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแกะออกมาดูก่อนนะครับ กรรไกร มือหนึ่งถ่ายทำ มือหนึ่งตัด นะครับอันนี้คือตัวมอเตอร์ที่จะใส่ โตโยต้า อเวนซ่านะครับที่ซื้อออนไลน์มา200 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นการประหยัด ในยุคที่ของแพงน้ำมันแพงอะไรพอทำได้ผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ลองทำดูว่ามันจะได้ไหม นะนี่คือ มอเตอร์ ที่ซื้อมาใหม่นะครับจะใช้ตัวหน้าที่จริงจะใช้ตัวหน้าตัวหลังก็ได้มันคงจะเหมือนกันนั่นแหละแต่วันนี้จะเปลี่ยนตัวหน้า นะครับตัวนี้คือซื้อมาใหม่ ตัวนี้คือตัวเดิมมียี่ห้อหน่อย นะครับ คงจะหมดอายุเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้อันนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ โอเคครับไปดู ขั้นตอน การเปลี่ยน มอเตอร์ปัดน้ำฝนโตโยต้า อเวนซ่า โดย สารพัดช่างนะครับไม่ใช่ช่างจริงๆแต่ใจรักมักที่จะทำตามไปดูกันเลยครับ มอเตอร์ ก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ตัวข้างบน คือตัวนี้ จะเป็นมอเตอร์ ปัดน้ำฝน ด้านหลังหรือท้ายรถนะครับ ตัวปัดน้ำฝนน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ปัดน้ำฝนหน้าจะอยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้จะเปลี่ยนตัวข้างล่าง โดยการอันดับแรกก็ ดึง ปลั๊ก สายไฟตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยดึง มอเตอร์ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนนะครับ ทีนี้มา ก็จะมาดูวิธีถอด ปลั๊กไฟออกก่อนนะครับตัวข้างล่างนะครับเป็นมอเตอร์หน้า บังหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะครับ ขยับนิดหนึ่ง มันจะถ่าย ก็เอามือกดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา ปลั๊กไฟก็จะออกนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอามือกดแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ มือบังนิดหน่อยนะครับเอามือ หัวแม่โป้ง กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาครับง่ายๆตอนนี้ออกมาแล้วครับ นี่คือปลั๊กไฟ เห็นไหมครับจะเห็นมอเตอร์ตัวล่างอยู่ตรงนี้ สำหรับตัวล่างก็ค่อยๆดึงออกมาตรงๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบูทยาง ที่ อยู่รอบๆของมอเตอร์ เพื่อให้มันแน่นนะครับก็ ใช้มือค่อยๆดึงออกมานะครับค่อยๆดึงนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะดึงมอเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็น ตัวปัดน้ำฝน ด้านหน้านะครับถอดสายยาง ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการดึง ถอดสายยาง นะครับสายยางก็ค่อยๆดึงขึ้นเลย โยกๆนิดหน่อย ออกมาเลยครับ นี่ครับถอดสายยางแล้ว ตอนนี้น้ำก็จะเริ่ม น้ำใน หม้อปัดน้ำฝน ก็จะเริ่มไหลออกแล้ว ทีนี้เราก็จะไปดึงมอเตอร์ออกมาครับ หลังจากนั้นนะครับก็ โยกโยกนะครับโยกโยกหน่อยเพราะว่า มันมีบูทยางรองอยู่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับโยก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 แล้วก็ กดงัดลงข้างล่าง กดงัดลงข้างล่าง ใช้แรงนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่นาน อาจจะมองไม่เห็นกดงัดลงข้างล่างแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ โอเคครับ ออกมาแล้วนะครับอันนี้คือตัวเดิม นะครับตัวเดิม ของ มอเตอร์ปัดน้ำฝน ซึ่งมันก็คงจะหมดอายุ นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนตัวใหม่การเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ น้ำไหลออกหมดแล้วนะครับก็ยัด ตัวนี้เข้าไปพร้อมบูทที่ได้มาใหม่ นะครับหรือจะเอาบูทเข้าก่อนแล้วค่อยยัดมอเตอร์เข้าไป แล้วก็ ใส่กดเข้าไปแล้วก็เสียบสายยาง เสียบสายยางเข้าตรงนี้รูนี้นะครับ รูนี้ ส่วนด้านล่างก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ด้านล่าง อันเดิมเขาไม่ได้ถอด นะครับ ก็หลังจากนั้น ก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปรูนี้เหมือนเดิม ขั้นตอนในการ เปลี่ยน มอเตอร์ปัดน้ำฝน อเวนซ่า ก็คงทำตามลำดับนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิม สำหรับตัวใหม่ที่ซื้อมาคือตัวนี้นะครับ ไม่มียี่ห้อ ซื้อมาจากออนไลน์ 200 กว่าบาท ไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหน ก็ลองดูนะครับ ลองดู ปลั๊กตรงกัน ก็จะถอดสายยางมาเสียบตรงนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในรูเดิม ลองดูนะครับ ในการ ใส่ ตัวมอเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ผมจะลองขยับตัวบูชมาไว้กลางๆมาไว้กลางๆอะไรมันจะง่ายกว่ากัน พอขยับตัวบูชตัวนี้มาไว้กลางๆนะครับ ค่อยๆดันเข้าไป มันจะเข้าง่ายไหม ลองดูว่า มันจะสะดวกไหมครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันคับแคบมาก นะครับ เดี๋ยวจะลองยัดเข้าไปดูก่อนนะครับ หรือถ้าใส่มอเตอร์ไม่สะดวกนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือถอด หม้อพักน้ำออกมา โดยใช้ ประแจเบอร์ 10นะครับ คลายน็อตออก มันมีอยู่2ตัว ตัวหนึ่ง อยู่ด้านในนะครับ ผมจะลอง แบบนี้ดูน่าจะง่ายกว่า นะครับ น่าจะ ใส่ง่ายกว่าถอดง่ายกว่า เนื่องจากถ่ายทำมืออีกมือหนึ่งทำนะครับ อาจจะภาพ ไม่ค่อยชัดภาพอาจจะไหวๆต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เล่าให้ฟังทำตามขั้นตอนนี้ก็คงจะได้ นะครับ ตอนนี้คลาย น็อตออก2ตัวแล้วค่อยๆดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ขยับออกมา แล้วก็มาใส่มอเตอร์อยู่ด้านนอกน่าจะสะดวกกว่า หลังจากคลายน็อตนะครับ ตัวนี้ กับตัวข้างในตัวนี้ ตัวนี้ผมคลายออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะมีเดือยอยู่ขาตรงนี้ นิดหนึ่งนะครับเดือยกลมๆที่จะล็อก หม้อพักน้ำไว้ค่อยๆยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมายกขึ้นตรงๆนะก็พ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ขยับออกแล้ว ทีนี้ก็ค่อยขยับออกมานะครับ ยกขึ้นนี่ ออกมาแล้ว หรือถ้ามันยุ่งถ้ามันแน่นก็ถอดสายนี้ออก นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสายแล้วก็ดึงออกมาประกอบข้างนอกนะครับ พอขยับหม้อพักได้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมได้ถอดออกมาหมดนะครับ ก็ ค่อยๆยัด ตัวบูชเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ขยับตัวมอเตอร์เข้าไปตาม มันจะง่ายขึ้น นะครับ ตอนนี้ผมเอาบูชเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้บูชเข้าไปแล้ว แล้วก็เสียบมอเตอร์เข้าไป ค่อยๆดันเข้าไป นะครับ วิธีการใส่ก็เอาบูชเข้าไปก่อนค่อยๆขยับมอเตอร์แล้วก็ค่อยๆหมุนดันเข้าไปครับหมุนซ้ายหมุนขวาดันเข้าไปมันก็จะเข้าตอนนี้เข้าแล้วนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาดันเข้าไป ลองทำตามที่บอกนะครับไม่ได้ถ่ายตอนที่ดันเข้าไปก็คือเอาบูชเข้าแล้วก็ดันมอเตอร์เข้าไป ตอนนี้มอเตอร์เข้าไป สนิทแล้วนะครับสนิทชิดกับบูชแล้ว ขั้นตอนก็คือประกอบเข้าตามเดิมแล้วก็เสียบสายไฟเสียบสายท่อยาง ตัวนี้ก็ คงจะเสร็จขั้นตอนในการ ใส่มอเตอร์ปัดน้ำฝนนะครับ หลังจากใส่มอเตอร์เสร็จแล้วก็ขยับ บูชลงไปนะครับ ขยับบูชลงไปให้มันเข้ารูอยู่ข้างล่างนะครับเสร็จแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้เข้าไป ขันน็อตเข้า ให้มันแน่นนะครับ เอามือ หมุนเข้าก่อน หลังจากประกอบเสร็จก็ ใส่น็อตเข้าไป นะครับแล้วค่อย ใช้ บล็อกเบอร์10ขันให้แน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมใช้มือ หมุนเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ใช้บล็อกประแจบล็อกเบอร์10นะครับ ขันให้มันพอ ตึงๆมือนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องตึงมาก พออยู่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน พอตึงๆมือ พอตึงๆมือก็หยุด นะครับ ขั้นต่อไปก็ สายเสียบแล้วก็จะ เสียบ ปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟก็ ที่เดิมนะครับ ยัดลงไปเลย ยัดลงไปเสร็จ ก็ขยับนิดหน่อยให้มันเข้าที่เข้าทาง น่าจะใช้ได้ นะครับเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำเอาน้ำขวด หรือน้ำล้าง เช็ดกระจกผสมนิดหน่อย ก็ตามใจแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปลอง เมื่อเติมน้ำเสร็จก็ไปลองเปิดดูว่ามอเตอร์ ปัดน้ำฝนด้านหน้าทำงานหรือยัง หลังจากประกอบแล้วก็ใส่น้ำในหม้อพักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบดู ว่ามอเตอร์ปัดน้ำฝนที่เปลี่ยนใหม่ ซึ่งซื้อมาจาก ออนไลน์ <coughs> ราคา 200 เศษๆจะใช้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้จะทดสอบแล้วนะครับ กดดูสิอ้าว โอเคครับน้ำขึ้น น้ำฉีดขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่ามอเตอร์ ใช้ได้นะครับ ขอบพระคุณท่านที่ติดตามนะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิป ใหม่ๆ ก็จะได้ติดตามกันก่อนคนอื่น ขอบพระคุณมากๆครับ